สวัสดีครับหมอโจ้พามาดูเคสที่น่าสนใจนะครับ คนไข้มาด้วยเรื่องตุ่มที่ยื่นออกจากผิวหนังมีลักษณะเหมือนเขานะครับ มาดูใกล้ๆกัน ลักษณะเป็นตุ่มแข็งๆยื่นจากผิวหนัง เหมือนลักษณะเป็นเขายื่นออกมา ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cutaneous horn ภาษาไทยเขาเรียกว่าเขาผิวหนัง ลักษณะอาการแบบนี้อาจจะเกิดจากได้หลายสาเหตุ อันหนึงก็คือเรื่องของเนื้องอกของผิวหนัง อาจจะเป็นเรื่องของกระเนื้ออยู่ข้างใต้ หรือที่เราจะกังวลใจก็คือมันอาจจะเป็นเรื่องมะเร็งผิวหนัง แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของหูดที่เกิดบนผิวหนังก็ได้ การจะวินิจฉัยได้เราต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจทางพยาธินะครับเดี๋ยวหมอจะแสดงวิธีการตัดมันออกให้ดู มันจะเป็นตุ่มที่แข็งๆนะ ความแข็งเนี่ยประมาณเหมือนเล็บ เพราะว่าผิวหนังเราสร้างชั้นหนังกำพร้าขึ้นมาให้มันเยอะผิดปกติ และผิวมันก็จะขรุขระ ลักษณะฐานกว้างๆและปลายแหลมๆ หน้าตามันเหมือนเขาเลยนะ วิธีการที่หมอทำก็คือการฝานออกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเย็บแผลนะครับ ฝานให้ถึงชั้นหนังแท้นะ อันนี้คือสิ่งที่เราฝาน ผื่นพวกนี้ไม่มีอาการอะไร โดยปกติก็จะไม่รู้สึกอะไรเลย หรือบางคนอาจจะมีอาการแดงๆหรือคันๆได้เล็กน้อย แต่โดยทั่วไปคนไข้ก็จะไม่ได้บ่นอะไร เพียงแต่ว่าผิวหนังมันหนาตัวแล้วมันก็จะเป็นตุ่มแข็งๆขึ้นมา ยืดยาวขึ้นเรื่อยๆ